การจัดการการผลิตมันสำปะหลัง พันธุ์และการปลูก การเลือกพันธุ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ เป็นการลดต้นทุนการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลังสูงสุดตามกำลังศักยภาพของดินแต่ละชนิด เนื้อดิน ดินทราย ดินร่วน พันธุ์ที่เหมาะสม เกษตรศาสตร์ 50 ระยอง 72 ห้วยบง 60 เนื้อดินร่วนปนทรายที่ต่ำ พันธุ์ที่เหมาะสม ระยอง 7 ระยอง 9 ระยอง 90 เกษตรศาสตร์ 50 ห้วยบง 60 เนื้อดินร่วนเหนียว พันธุ์ที่เหมาะสม ระยอง 5 ระยอง 11 ห้วยบง 80 เนื้อดินด่าง พันธุ์ที่เหมาะสม ระยอง 11 ระยอง 5 สามารถใช้บริการเลือกใช้พันธุ์และช่วงปลูกที่เหมาะสมกับพื้นที่ ได้ทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่ www.doa.go.th/cassava พันธุ์แนะนำ พันธุ์รับรองของกรมวิชาการเกษตร ที่เกษตรกรนิยมปลูกในปัจจุบันได้แก่ ระยอง 5 ระยอง 7 ระยอง 72 ระยอง 9 ระยอง 11 ระยอง 86-13 พันธุ์ของหน่วยงานอื่นได้แก่ เกษตรศาสตร์ 50 ห้วยบง 60 ห้วยบง 80 เกษตรศาสตร์ 72 พันธุ์ระยอง 5 ลักษณะเด่น ผลผลิตหัวสดสูง และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี ชนิดดินที่เหมาะสม ดินร่วนปนเหนียว ดินด่าง พันธุ์ระยอง 72 ลักษณะเด่น ผลผลิตหัวสดสูง ต้นพันธุ์คุณภาพดี ทนแล้ง ปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชนิดดินที่เหมาะสม ดินทรายหรือดินทรายปนร่วน พันธุ์ระยอง 7 ลักษณะเด่น ผลผลิตหัวสดสูง เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ชนิดดินที่เหมาะสม ดินร่วนปนทราย ดินร่วนปนเหนียว พันธุ์ระยอง 9 ลักษณะเด่น ลำต้นสูงตรง ทำให้ได้ต้นพันธุ์มาก ผลผลิตหัวสดสูง และเปอร์เซ็นต์แป้งสูง ชนิดดินที่เหมาะสม ดินร่วนปนทราย พันธุ์ระยอง 11 ลักษณะเด่น ผลผลิตหัวสดสูง และเปอร์เซ็นต์แป้งสูง แม้นเก็บเกี่ยวในฤดูฝน ชนิดดินที่เหมาะสม ดินร่วนปนเหนียว ดินด่าง พันธุ์ระยอง 86-13 ลักษณะเด่น ผลผลิตหัวสดสูง เปอร์เซ็นต์แป้งสูง และผลผลิตแป้งสูง ชนิดดินที่เหมาะสม ดินร่วนปนทราย พื้นที่ พื้นที่ดอนระบายน้ำดี ไม่มีน้ำท่วมขัง ดินเนื้อหยาบ เช่น ดินทราย ดินร่วนปนทรายถึงดินร่วนเหนียว ค่าความเป็นกรดด่างที่เหมาะสมคือ 5 ถึง 6.5 หน้าดินควรลึกกว่า 30 เซนติเมตร ความลาดชันน้อยกว่าร้อยละ 5 การปรับปรุงโครงสร้างและความอุดมสมบูรณ์ของดิน ใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอก 500 ถึง 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ทุก 2 ปี พืชตระกูลถั่วหรือปอเทือง อัตรา 8 ถึง 10 กิโลกรัมต่อไร่ แล้วไถกลบขณะออกดอก เป็นปุ๋ยพืชสดช่วยบำรุงธาตุอาหารในดิน ใส่ปูน 100 กิโลกรัมต่อไร่ เมื่อดินเป็นกรดหรือดินเปรี้ยว หรือมีค่าความเป็นกรดด่างต่ำกว่า 5 การเตรียมท่อนพันธุ์ เลือกต้นพันธุ์ใหม่และสด หรือตัดไว้ไม่เกิน 15-30 วัน ขึ้นอยู่กับพันธุ์ จากลำต้นที่สมบูรณ์อายุ 8-12 เดือน ไม่มีโรคและแมลงทำลาย ตัดท่อนพันธุ์ยาวประมาณ 20-25 เซนติเมตร ให้มีจำนวนตาไม่น้อยกว่า 5 ตา และตาไม่ช้ำ แช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีกำจัดแมลง ไทอะมีโทแซม 25% WG 4 กรัม หรือไดโนทีฟูแรน 10% WP 20 กรัม หรืออิมิดาโคลพริด 70% 4 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร นาน 5-10 นาที เพื่อกำจัดเพลี้ยแป้งที่ติดมากับท่อนพันธุ์ และช่วยป้องกันการระบาดในระยะ 1 เดือนแรก การแช่ท่อนพันธุ์ในน้ำหรือน้ำผสมยูเรีย โดยใช้ยูเรีย 40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร แช่ 2 ชั่วโมง หรือแช่ค้างคืน แล้วบ่มโดยใส่ในกระสอบป่านหรือถุงปุ๋ยไว้ 1 คืนก่อนปลูก ช่วยให้ท่อนพันธุ์งอกเร็วและสม่ำเสมอ และยังช่วยเพิ่มอัตรารอดท่อนพันธุ์ที่มีคุณภาพต่ำ หรือเมื่อปลูกในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม ฤดูปลูก ต้นฤดูฝน เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน และปลายฤดูฝน เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม วิธีการปลูก ปลูกระยะ 80 คูณ 80 หรือ 80 คูณ 100 หรือ 100 คูณ 100 เซนติเมตร จำนวนต้น 1,600 ถึง 2,500 ต้นต่อไร่ การปลูกห่างจะทำให้มีวัชพืชเพิ่มขึ้น ปลูกบนสันร่อง ปักท่อนพันธุ์ตั้งตรงลึก 10 เซนติเมตรในฤดูฝน และลึก 15 เซนติเมตรในฤดูแล้ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรดังนี้ พันธุ์และการดูแลรักษา ศูนย์วิจัยพืชไร่ระยอง โทรศัพท์ 038 681 514 สถาบันวิจัยพืชไร่และพืชพลังงานทดแทน โทรศัพท์ 02 940 6841 โรค แมลงศัตรูและวัชพืช สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช โทรศัพท์ 02 579 8540 เครื่องจักรกลการเกษตร สถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรม โทรศัพท์ 02 940 5790 การแปรรูปเพื่ออาหารสัตว์ ผู้เชี่ยวชาญนิลุบล ทวีกูล สวพ 5 โทรศัพท์ 056 405 070 สนใจพันธุ์มันสำปะหลัง ติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่ระยอง โทรศัพท์ 038 681 514